สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอน การ เชื่อมต่อตัวมือถือนะครับด้วยสายแลน นะครับ ซึ่งสายแลนในที่นี้ก็คือสายแลนที่มาจากอินเทอร์เน็ตบ้าน นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ แล้วก็มือถือตัวนี้ นะครับ ซึ่งมือถือตัวนี้ปกติก็คือ ใช้ได้ทั้งตัว Wi-Fi แล้วก็ใช้ทั้งตัวอินเทอร์เน็ต ที่เป็นอินเทอร์เน็ตจากมือถือ นะครับ โอเคเนาะตอนนี้ผมปิดทั้งอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ แล้วก็ ปิดทั้งตัว Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เราจะเอาสายแลนตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับมือถือ อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเชื่อมต่อมือถือกับสายแลนเข้าด้วยกัน เราจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่ง เป็นตัวเชื่อมนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นตัว connector นะครับ ซึ่งเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้ในการแปลงหัวระหว่างตัวนี้จะเป็น USB Type C นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวสายแลนนะครับ 10/100/1000 นะครับ จะเป็น gigabit Ethernet นะครับ ตัวนี้เวลาปกติที่จะต่อเชื่อมต่อกับตัว Android เองเนี่ยนะครับ จะสามารถเชื่อมแล้วก็ใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องลงอะไร นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร วิธีการนะครับก็คือเสียบ USB Type C เข้าไปที่ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็เอา สายแลนนะครับ ซึ่งสายแลนตัวนี้ต่อมาจากเราเตอร์ที่บ้านนะครับ เข้ามาเสียบกับตัว รูแลนตรงนี้ นะครับ โอเค นะครับเอาเราก็มาสังเกตที่ตัว มือถือนะครับว่าเป็นยังไง นี่วิธีดูสัญญาณของตัวอินเทอร์เน็ตที่มาจากสายแลนนะครับ ให้ดูตัวไอคอนตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นรูป ลูกศรชี้ซ้ายขวานะครับสองด้านแบบนี้ นะครับ แล้วก็แสดงว่าตอนนี้ มือถือเครื่องนี้นะครับ สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ โดยรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนมานะครับ ผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้มาอีกทีหนึ่ง นะครับอ่ะ นะครับ โอเค ทีนี้เรามาลอง test speed กันนะครับ ให้สังเกตดูค่า ping นะครับ ค่า ping ขึ้นที่ 5 เองนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลด ได้เกือบเกือบ300 นะครับ ซึ่งอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมเนี่ยเป็นอินเทอร์เน็ตที่ ตัวแพ็กเกจอยู่ที่ 300/300 เมกะบิตนะครับ ซึ่งเป็นของค่าย True นะครับ ลองดูนะครับ ดูผลลัพธ์ของมันนะครับ ค่า ping อยู่ที่ 5 millisec นะครับ แล้วก็อัปโหลดดาวน์โหลดขนาดนี้ นะครับ jitter มีแค่1 millisec นะครับ คือแทบจะไม่แกว่งเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการที่เราเอาอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับมาต่อกับมือถือ มีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่า ความเร็วของมันเนี่ย นะครับจะใช้ความเร็วของสาย นะครับ ซึ่งค่า latency ก็คือค่า ping เนี่ยที่เห็นอยู่นะตอนนี้ที่ 5 millisec เนี่ย นะครับ ก็หมายถึงว่ามันค่า ping มันต่ำมาก พอค่า ping ต่ำมากเนี่ยนะครับ มันก็จะ ได้ประโยชน์หลาย ๆ อย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ เวลาที่ถ้าเราจะเอาไปใช้ในการทำงานต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่นะครับ ก็วิ่งผ่านสายแลนมาสบายนะครับ แล้วก็สมมติว่าจะเอาไปเล่นเกมสำหรับเวลาที่เราจะเอาไปใช้เล่นเกมออนไลน์ นะครับ เราก็จะมีค่า ping ที่ต่ำมากๆนะครับ ซึ่งทำให้เกมไม่ค่อย lag นะครับ หรือว่าเราจะเอาไว้สำหรับในการดูหนัง นะครับ ดูหนัง 4K ดูหนังอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวมือถือเองเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของตัวจอของมือถือเองด้วยนะครับ ว่าจะรองรับ หนังได้ขนาดไหนนะครับ เนาะหรือว่าบางทีเราอาจจะดู YouTube เราอาจจะดูทาง Netflix นะครับ ก็จะทำให้มันไม่กระตุกนะครับ หรือว่าบางทีเราต้องการที่จะเลื่อนนะครับ เลื่อนหนังไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือสมมุติว่าเราต้องการที่จะไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดตัว Facebook หรือว่า YouTube เองเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอินเทอร์เน็ตที่เป็น Wi-Fi เองเนี่ยยังไงค่า latency จะสูงกว่านี้อยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาตัวเน็ตแบบเนี้ย นะครับไป ไลฟ์สดนะครับ ผลลัพธ์จะต้องดีกว่า นะครับ ผลลัพธ์ต้องดีกว่า เวลาที่เราต่อตัวนี้เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ตัวมือถือเองเนี่ย แล้วผมให้ดู ตัวมือถือเองเนี่ยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตจากที่ไหนเลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เรากดตัว hotspot เนี่ยตัว personal hotspot เนี่ย นะครับตัวนี้นะครับ เมื่อกระจายสัญญาณออกไปเนี่ย นะครับ อุปกรณ์ตัวอื่น ๆ ที่เป็นสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยก็สามารถรับตัว Wi-Fi จากตัวมือถือตัวนี้ด้วยได้ด้วย นะครับ หมายถึงว่า เวลาที่เราจะใช้ก็คือเราใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับทำหน้าที่ให้เป็น access point ได้ด้วย ขอให้ต่อกับสายแลนได้เท่านั้นเอง เนาะ นะครับ นี่มือถือนะครับต่อกับตัวสายแลนนะครับ จะลองเปิดวิดีโอ 4K นะครับ จากตัว YouTube ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ
My parents were from different worlds. And I was a product of a love that never should have been.
He could unite our worlds one day.
A son of the land and a son of the seas.
Your mother always knew you were special.
ตัววิดีโอที่จะเลื่อนได้ดูใหญ่สุดก็คืออยู่ที่
Part of something deeper.
1080p เท่านั้นนะครับ ด้วยความข้อจำกัดของตัวมือถือเองนะครับ
Land and sea.
Take your rightful place.
แต่ด้วย ความที่อินเทอร์เน็ตมันเร็วนะครับเราก็สามารถที่จะ เลื่อนนะครับเลื่อนวิดีโอขึ้นไปนะครับมันก็จะโหลดมาด้วยความรวดเร็ว
Who the hell are you?
นะครับหรือว่าเวลาที่เราจะโหลดแอป โหลดแอป ผมจะลองโหลด ROV มานะครับ ค่าความเร็วในการดาวน์โหลดก็จะเร็วนะครับ เนาะเสร็จแล้ว นะครับก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอตอนนี้นะครับก็ เอาไว้สำหรับเผื่อ ใครที่สนใจที่อยากจะเพิ่ม bandwidth นะครับเพิ่มความเร็วให้กับตัวอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์มือถือ นะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้วิธีการแบบนี้ได้ นะครับแล้วก็ประโยชน์อื่นๆก็แล้วแต่คนจะเอาไปใช้นะครับ เนาะ ที่ผมซื้อมาก็อยู่ราคา200กว่าบาท นะครับ200กว่าบาท เนาะ นะครับ งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ